สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนานะครับผมของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เช่นเคยครับผมก็ให้แนวทางต่อเลยนะครับผมของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ อของวันที่ สิบ นะครับ ไม่ทราบว่าวันที่ สิบ เป็นวันอะไรไม่รู้นะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะไม่ออกผลนะครับ แต่ก็ลงสูตรให้เลยนะครับผมนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขกันนะครับ เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม นะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขนาคราชวางสูตรไว้นะครับ ชุดวินก็มีนะครับ ตัวเลขวินก็มี ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เมื่อนำมาวินแล้วจะได้คู่เจาะทั้งหมด สิบห้า คู่ตรงที่เห็นนี่นะครับผมนะครับ คัดด้วยตัวรูดนะครับผม รูดบนกันล่างนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับ แต่ทีนี้ไปขึ้นบนนะครับผม อ่า ขึ้นทั้งบนทั้งล่างนะครับผม แต่คู่เจาะไปขึ้นบนนะครับผม นี่แหละครับสาเหตุที่บอกล่างกันบนบนกันล่างเพราะแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ สูตรนี้ทั้งๆที่วิ่งมาล่างนะครับ วิ่งมาล่างนะครับ ห้าหก งวดติดนะครับผม ตามที่ได้แสดงเคยแสดงให้ดูทุกวันทุกครั้งนะครับ ผมใช้สูตรนี้มานะครับ ช่วงระยะหลังๆนี้นะครับ เดินมา เก้า งวดติดแล้วนะครับผม แต่ไปขึ้นบนนะครับผม นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเลขราชอยู่ก็จะเห็นอยู่นะครับ นะครับ คัดด้วยตัวรูดนะครับ ตัวรูดตัวเจาะนะครับ เอ่อ ตัวรูดนะครับ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ นะครับ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เน้นไปที่ ห้า กับ ศูนย์ นะครับผม ตัวรูดตัวคัดก็จะได้นะครับ เหลือตัวเจาะทั้งหมดนะครับผม จาก สิบห้า ชุดก็จะเหลือแค่ เก้า ชุดนะครับ นะครับ เก้า ชุดลงมาในนี้นะครับผม นะครับ เลขราชไม่ได้เน้นให้ครับผม นะครับผม แต่ในกลุ่มเลขราชเน้นไปที่ห้าหนึ่งครับผมห้าหนึ่งนะครับผม นะครับผม ห้าหนึ่ง นะครับ ก็ปรากฏนะครับปรากฏว่าเข้าไปที่รูดห้านะครับรูดห้าบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ ห้า เอ็กซ์ นี้นะครับไปเข้า ล่างนะครับผม ส่วน เอ็กซ์ ห้า นั้น เข้าบนนะครับผมนะครับ นะครับ วางแนวทางไว้แบบนี้นะครับผม สรุปนะครับผมรูดล่างกันบนนะครับผมเลขราชให้วางรูดไว้ห้ากับศูนย์นะครับผม เข้าไปที่ห้านะครับผมคู่เจาะเข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับผมนะครับ นะครับผม พอเข้าใจนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อครับผมวันที่นะครับผม ของวันที่ ของวันที่สิบนะครับวันที่สิบครับมาดูต่อครับ มาดูต่อนะครับผมวันที่สิบ เลข นาคราชนะครับผม วันที่สิบนะครับผม มีนาคมนะครับ หกแปด ลาวพัฒนานะครับผม เลขราชยังใช้สูตรเดิมนะครับผมเอามาทำให้ชมนะครับ นะครับ เป็นแนวทางของวันที่สิบมีนาคมนี้นะครับผม ผลที่ออก สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า ครับ แม่สูตรใช้ร้อยบวกสี่ครับผมใช้ร้อยบวกสี่ นะครับ ก็ได้เท่ากับหกนะครับ หกยกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดยกสองเท่ากับเก้า เก้ายกหนึ่งเท่ากับศูนย์ หนึ่งยกหนึ่งเท่ากับศูนย์ยกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งยกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ จะได้คู่วินทั้งหมดนะครับผมหกตัวครับผม เรามาวินกันเลยนะครับ หกเจ็ด หกเก้าครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสอง นะครับผม หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับ นะครับ เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองครับ นะครับ เด่นรูด บน กันล่าง นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม ครับผม วางไปที่นะครับผม แปดเก้า แปดเก้าหก ห้าครับผม นะครับ เก้า แปด หก ห้านะครับผม นะครับ ก็ทำแพทเทิร์นไว้ครับผม เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า ครับผม นะครับผม เลขนาคราชเด่นไปที่หกนะครับ หกกับเก้านะครับผม หกกับเก้า หกมีตัวไหนเอาหมดเลยครับผมกับเก้านะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคู่นะครับ นะครับ นะครับ <coughs> ขออภัยครับ นะครับสรุปนะครับผม สรุปรูด บนนะครับผม กันล่าง กลับด้วยนะครับผม นะครับ เลขรหัสวางไว้เก้ากับหกนะครับผม นะครับ ก็จะตั้งเก้ากับหกเลยนะครับ เก้าก็มีนะครับผม เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ หกก็มีหกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ หกสอง นะครับผม กันครับ นะครับ กันหนึ่งชุดนะครับ เอฟ ซี กันไปที่เจ็ดสอง นะครับผม นะครับผมสามคู่ นะครับ ผลครับผม มาฟังสรุปครับ เอฟ ซี เลขนาคราช ลาวพัฒนาวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชุดวินครับผม นะครับ เลขวินได้ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เมื่อนำมาวินแล้วได้เลข สิบห้า คู่ดังนี้ครับผม มี หก เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ ครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ครับ นะครับ ตัวเด่นนะครับผม เด่นรูดบนกันล่างนะครับผม ก็มี แปด เก้า หก ห้า ครับผม แปด เก้า หก ห้า ก็นะครับผม เน้นไปที่นะครับผม ตัวคัดของเลขราชครับ เก้า กับ หก นะครับผมนะครับ เก้า กับ หก นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวดูดูโพยแป๊บหนึ่งนะครับผม เก้ากับหกเลขหลักกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม แปดนะครับเพราะว่าที่กันนะครับเพราะมันมีตรงนี้นะครับผมนะครับ นะครับ เก้ากับหกมีลงมาแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เข้าใจเลขลัดเปลี่ยนตรงนี้ให้เลยดีกว่า เอาให้ชัดเจนนะครับ เอาชัดเจน นะครับ นะครับผม หมึกหมดนะครับ เอฟ ซี ใส่หมึกหมดนะครับ ค่อยออก เอาออกเลยครับผม นะครับ นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะบอกว่าเอามันมาจากไหนนะครับ นะครับ เจ็ นะครับ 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 นี่ครับผมนะครับที่กันไว้ นะครับ เอฟ ซี เอาละครับผมนะครับ ทีนี้ก็มาดูครับผมเน้นไปที่เก้ากับหกนะครับผม เน้นที่เก้ากับหก นะครับ เลขรัดกันให้ครบเลยครับผมนะครับ เพราะว่านะครับ แปด เก้า หก เจ็ดนะครับผม เดี๋ยวเวลามาแล้วจะเสียใจนะครับผม นะครับ <coughs> สรุปครับผม เลขราชรูดบนกันล่างไว้นะครับผมกลับด้วยนะครับ เก้ากับหกครับผมนะครับ เก้ากับหก เก้าก็มีเจ็ดเก้านะครับยกมาจากข้างบนนะครับผมนะครับ เจ็ดเก้านะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ หกก็มีหกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ หกสองครับผมนะครับ นะครับผม เอฟ ซี นะครับ เลขราชเน้น นะครับผม นี่นะครับผม นะครับชนในสูตรมากที่สุดคือชุดนี้นะครับผม นะครับ ห้าดาว นะครับผมชุดเดียวนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับสรุปแล้วนะครับผม นะครับก็ นะครับเน้นไปที่เก้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสองนะครับ ชนในสูตรนะครับ บนกันล่างเม็ดเดียวหกสองนะครับผมหกสอง นะครับผม เอฟ ซี หกสอง เม็ดเดียว นะครับ เอาละครับผมท้ายนี้นะครับเลขราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ